ชุมพร สภ.เมืองชุมพร ประชุมกตตร.ครั้งที่ 1/2569 เดินหน้าพัฒนางานตำรวจ สร้างเครือข่ายประชาชนเข้มแข็ง เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2569 เวลา 10 นาฬิกา สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร จัดประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ กตตร.สภ.เมืองชุมพร ครั้งที่ 1/2569 ณ ห้องประชุมศปก.สภ.เมืองชุมพร ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกปัญญา ท้วมศรี ผู้กำกับการสภ.เมืองชุมพร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองผู้กำกับการ และคณะกรรมการกตตร.เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ในการประชุมได้มีการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ของสภ.เมืองชุมพร โดยผลการดำเนินงานอยู่ในระดับโดดเด่น ได้รับการประเมินตามแบบตรวจติดตามงาน 5 ด้าน เป็นอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร และอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรภาค 8 สะท้อนถึงการทำงานที่มีประสิทธิภาพและเป็นระบบ นอกจากนี้ สภ.เมืองชุมพรยังได้รับการประเมินผลโครงการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล ตามนโยบาย Stronger Together ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน ประจำปี 2568 ในฐานะสถานีตำรวจรูปแบบที่ 1 ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน คว้าอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรภาค 8 และอันดับที่ 4 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้านการพัฒนาบุคลากร สภ.เมืองชุมพรยังได้รับรางวัลอันดับหนึ่งการประกวดการฝึกประจำปี 2568 ทั้งในระดับจังหวัดชุมพร และระดับตำรวจภูธรภาค 8 ในกลุ่มผู้กำกับการ สะท้อนถึงความพร้อมทั้งด้านร่างกาย วินัย และการปฏิบัติหน้าที่ ที่ประชุมยังรายงานกิจกรรมเด่นด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน อาทิ การจัดการแข่งขันฟุตซอลต้านยาเสพติด กตตร.สภ.เมืองชุมพร ซุปเปอร์คัพ ตามนโยบาย No Drugs No Dealers เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เยาวชน แบ่งการแข่งขันเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี และไม่เกิน 18 ปี รวมถึงการรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และการดูแลความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ซึ่งสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี ไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงหรือผู้เสียชีวิต อีกทั้งยังได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง เช่น การเปิดหน่วยบริการประชาชนสายตรวจตำบลนาชะอัง และการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ 2569 สร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นให้กับเด็ก เยาวชน และครอบครัวข้าราชการตำรวจ ในช่วงท้ายการประชุมได้มีการเสนอแนวทางกิจกรรมสร้างสรรค์ในปี
ในเรื่องของงานโรงพักประชาชน
2569 อาทิ การวาดภาพปรับภูมิทัศน์รั้วและป้อมตำรวจหน่วยบริการประชาชนหาดพันไกล
งาน 5 ด้านนะครับ เราเนี่ย ได้รับ คัดเลือกคะแนนในเรื่อง
และการจัดแข่งขันฟุตซอลกตตร.
ภูธร
คัพครั้งที่ 2 เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับชุมชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
มาตรวจ
บรรยากาศการประชุมเป็นไปด้วยความร่วมมือและสร้างสรรค์ สะท้อนเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนางานตำรวจ ควบคู่กับการดูแลความปลอดภัย
107 ราย ผู้หา107 คนแต่ตอนนี้จำหน่าย 20ราย 1คนครอบครอง 33 ราย34คนครอบครอง1ราย1คนเสพ52ราย54คนนำส่งบำบัด26คน
และคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
อาวุธปืนจับ16ราย6คนอาวุธปืนไม่มีทะเบียน9ราย9คนอาวุธปืนธรรมดา1ราย1คนเครื่องกระสุน6ราย6คนหมายจับ14ราย4คนการพนัน4ราย4คนหนี้นอกระบบ1ราย1คนหลบหนีเข้าเมือง1ราย1คนนะครับนี้ ที่จะฝากก็คือ
ชุมพรสภ.เมืองชุมพรประชุมกตตร.
สืบสวนสืบสวน ของกตรนะครับ
ครั้งที่ 1/2569 เดินหน้าพัฒนางานตำรวจ
ให้ช่วยประชาสัมพันธ์เข้าร่วม ทำงานนี้
สร้างเครือข่ายประชาชนเข้มแข็ง
แล้วทีนี้ก็จะมีคนที่สืบสวนเนี่ยโพสต์
เมื่อวันที่ 20 มกราคม
ตาม ก็จะมีพวก
2569 เวลา 10 นาฬิกา
ที่บอก
สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร
ว่า ยาบ้าของตำรวจ
จัดประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ
ยาบ้าไปไหน จับแล้วเอามาขายไหม
กตตร. สภ.เมืองชุมพร
ซึ่งถ้าตำรวจไปตอบจริงเหมือนกับตอบ
ครั้งที่ 1/2569 ณห้องประชุมสปก.
หลังจากตำรวจไม่รู้จัก และเฟซอย่างนั้นที่มา
สภ.เมืองชุมพร ภายใต้การอำนวยการของ
คุยนะครับมาคอมเมนต์เนี่ย
พันตำรวจเอกปัญญาท้วมศรีผู้กำกับการสภ.เมืองชุมพร
ถ้าไม่รู้แล้วจะ ฉะนั้น ขอความร่วมมือว่าแม้กตรช่วยไปตอบหน่อย
พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
ว่ายาบ้าไปไหน
รองผู้กำกับการ
แล้วเอาไปขายใครรู้จักกัน
และคณะกรรมการกตตร.
รายใหญ่เราสามารถ
เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง
เราเนี่ยรายใหญ่จะไม่ค่อยจะเจอครับจะเจอรายย่อยแต่รายใหญ่ก็จะเจอบนท้องถนนตามด่านต่างๆคืออยากให้ไปช่วยตอบให้นะ
ในการประชุมได้มีการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ของสภ. เมืองชุมพร
ขอความร่วมมือ
โดยผลการดำเนินงานอยู่ในระดับโดดเด่น
เพราะถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจคุยไปตอบ
ได้รับการประเมินตามแบบตรวจติดตามงาน 5 ด้านเป็นอันดับ 1ของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร
เหมือนกับการไปต่อล้อต่อเถียงไม่จบ
และอันดับ1ของตำรวจภูธรภาค 8 สะท้อนถึงการทำงานที่มีประสิทธิภาพและเป็นระบบ นอกจากนี้ สภ.เมืองชุมพรยังได้รับการประเมินผลโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล ตามนโยบาย Stronger Together ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน ประจำปี 2568 ในฐานะสถานีตำรวจรูปแบบที่ 1 ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน คว้าอันดับ 1 ของตำรวจภูธรภาค 8 และอันดับที่ 4 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้านการพัฒนาบุคลากร สภ.เมืองชุมพรยังได้รับรางวัลอันดับ 1 การประกวดการฝึกประจำปี 2568 ทั้งในระดับจังหวัดชุมพร และระดับตำรวจภูธรภาค 8 ในกลุ่มผู้กำกับการ สะท้อนถึงความพร้อมทั้งด้านร่างกาย วินัย และการปฏิบัติหน้าที่ ที่ประชุมยังรายงานกิจกรรมเด่นด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน อาทิ
จากสถิติ
การจัดการแข่งขันฟุตซอลต้านยาเสพติด
ที่เรามีนะครับ
กตตรสภ.เมืองชุมพรซุปเปอร์คัพ
ไม่มี
ตามนโยบาย No Drugs No Dealers
เมื่อมา ที่เรา นั้น
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เยาวชน
นะครับ
แบ่งการแข่งขันเป็นรุ่นอายุไม่เกิน
ย้อนกลับไป ไม่ว่าจะเป็นโครงการ
12 ปี และไม่เกิน 18 ปี
นิรภัยรณรงค์ผล
รวมถึงการรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
โครงการ ปลอดภัย เปลี่ยนหลอดไฟ
และการดูแลความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ซึ่งสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี
ซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์เป็นต้นครับ สิ่งที่ต่าง สำเร็จ นะครับ
ไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงหรือผู้เสียชีวิต
เรา ทำมา ตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ
อีกทั้งยังได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง เช่น
เราทำสะสมกันมาตลอด
การเปิดหน่วยบริการประชาชนสายตรวจตำบลนาชะอัง
นะครับ เราได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ
และการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ
ตั้งเป้าต่างๆนะครับ
2569 สร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นให้กับเด็ก
พอถึงเทศกาล
เยาวชนและครอบครัวข้าราชการตำรวจ
ปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเรา ก็มีภารกิจที่นเหนือ
ในช่วงท้ายการประชุม
งานกาชาดที่เรา
ได้มีการเสนอแนวทางกิจกรรมสร้างสรรค์ในปี 2569 อาทิ
ตลอด ดังนั้นเราก็มาช่วงอันตรายนะครับ มีการให้ความหมาย
การวาดภาพปรับภูมิทัศน์รั้วและป้อมตำรวจหน่วยบริการประชาชนหาดพันไกล
ใน ต่าง นะครับ การปฏิบัติ บรรลุ
และการจัดแข่งขันฟุตซอล
เป้าหมาย
กตตร.
นะครับแล้วก็
คัพครั้งที่ 2 เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับชุมชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
เป็น ดี นะครับ ขอนำเรียนว่าเราได้จัดทำโครงการ
บรรยากาศการประชุมเป็นไปด้วยความร่วมมือและสร้างสรรค์
พลังชุมชน นะครับ
สะท้อนเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนางานตำรวจ
ซึ่งมีโครงการเข้าร่วมทั้งหมด 268 ทั่วประเทศนะครับชุมชนทั่วประเทศนะครับ
ควบคู่กับการดูแลความปลอดภัย และคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
เป็นของคณะ
ธนากร โกศลเมธีรายงาน
นะครับ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรได้เข้ารอบสุดท้ายก็คือ
โทร 081-892-3514
20 ชุมชนสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้าไปแล้วก็ได้นำเสนอผลงานนะครับ